สวัสดีครับเพื่อนๆ ชาวบ้านสวนเกษตรพอเพียงทุกท่านครับ วันนี้บ่าวชาก็มาอยู่ที่โครงการทหารพันธุ์ดีเช่นเดิม เป็นแหล่งให้ความรู้ของพวกเราและก็ชาวเกษตรกรนะครับเพื่อนๆ ชาววันนี้ ตั้งแต่เราเดินผ่านมานะครับเพื่อนๆ เราก็มาดูที่แปลงฟักเขียวนะครับ หรือเรียกง่ายๆ ว่าแฟงอ่อนนะครับเพื่อนๆ ตอนนี้ต้นแฟงกำลังขึ้นสู่ล้านข้างบนนะครับ ซึ่งกำลังออกดอกให้เราเห็นแล้วนะครับเพื่อนๆ ดูสิครับ สวยงามนะครับเพื่อนๆ นี่ไงครับ เขาเริ่มติดลูกแล้วเพื่อนๆ ตัวนี้เป็นเกสรตัวเมียนะครับ เป็นเกสรตัวเมียก็จะมีลูกอ่อนด้วยนะครับ พอเขามาได้รับการผสมเกสรนะครับเพื่อนๆ จากเกสรตัวผู้เขาก็จะติดลูกนะครับ ให้เรากลายเป็นฟักเขียวหรือฟักแฟงนะครับเพื่อนๆ ตอนนี้อยู่ในช่วงของกำลังเริ่มติดดอกนะครับ ตอนนี้จะเป็นนี่ครับ นี่ก็เป็นดอกของฟักเขียวฟักแฟงนะครับเพื่อนๆ เรามาดูกันหลายครั้งแล้วเรายังไม่รู้เลยนะครับ ว่าเราปลูกอย่างไรบ้างนะครับเพื่อนๆ ดูที่การปลูกนะครับ ปลูกครั้งนี้เป็นการปลูกฟักแฟงที่เขาปลูกแบบใช้พลาสติกคลุมดินนะครับ เพื่อป้องกันการกำจัดวัชพืชได้ง่ายขึ้นนะครับ ไม่ให้วัชพืชมารบกวนแล้วก็แย่งอาหารของลำต้นของ หรือว่ากอของฟักแฟงเรานั่นเองนะครับเพื่อนๆ ฟักแฟงก็สามารถปลูกได้หลายฤดูนะครับเพื่อนๆ ปลูกได้ทั้งฤดูฝนฤดูหนาวนะครับเพื่อนๆ สามารถปลูกได้ การปลูกของน้องๆ ทางทหารในวันนี้นะครับ เขาปลูกกันระยะห่างประมาณ โอ้โหครับเพื่อนๆ ต่อหลุมเลยนะครับเนี่ย หนึ่งหลุมห่างกันประมาณ 2 เมตรนะครับ ระยะห่างถ้าปลูกประมาณ 1 เมตรถึงเมตรครึ่งก็ได้นะครับเพื่อนๆ ห่าง 2 เมตรก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับ เพราะว่าฟักแฟงเขาเป็นกอใหญ่ เขาเจริญเติบโตแล้วพอขึ้นไปสู่ข้างบนนะครับ ฟักแฟงเขาก็จะเลื้อยไปหากันนะครับเพื่อนๆ ไปจดกันนะครับ ทำให้มีใบหนาแล้วก็มีลูกให้เราได้เก็บผลผลิตนะครับเพื่อนๆ ดูสิครับ วันนี้บ่าวชาพาเพื่อนๆ มาชมนะครับ แฟงเขียวนะครับ หรือฟักแฟง ฟักแฟงนี่ก็จะมีอายุการเก็บเกี่ยวประมาณ 60 ถึง 90 วันเลยนะครับเพื่อนๆ อยู่ที่ว่าเราจะเก็บฟักแฟงเป็นแฟงอ่อน หรือว่าจะเก็บแบบแฟงที่จะเป็นแฟงแก่นะครับ แฟงอ่อนก็จะให้ลูกเขียว แล้วก็ลูกอ่อนพอประมาณนะครับ แล้วก็สามารถเก็บขายส่งได้ หรือถ้าเราจะเก็บแบบลูกแก่นะครับ ก็ปล่อยไว้อายุ 90 วันขึ้นไปนะครับ ก็จะลูกสีออกขาวๆ นะครับ แสดงว่าเป็นฟักเขียวหรือฟักแก่นะครับเพื่อนๆ ดูสิครับ อันนี้ได้ไอ้ที่จับยอดมันขึ้นพันกันเด้
แม่นครับ พันบ่ให้มันลงพื้นครับ
พันบ่ให้ลงพื้นเลย
แม่นครับ เอาขึ้นเบิดเลยครับ
โอ้ แล้วข้างล่างนี่เฮาได้เด็ดใบเด็ดหยังวะ
บ่เลยครับ
ปล่อยขึ้นไปข้างบนเลย
แม่นครับ ปล่อยขึ้นได้เลยครับ
ปล่อยขึ้นข้างบนเลย
แม่นครับ
เออ ตั้งแต่
มันก็สิเป็นลูกออกมาครับ
เออ เป็นลูกของมันย่อยลงมาสิ เห็นบ่
แม่นครับ ลงมาครับ
อันนี้เป็นดอกตัวผู้นะครับเพื่อนๆ เนี่ย ดอกตัวผู้จะไม่มีลูกอ่อนนะครับ แต่ถ้าเป็นดอกตัวเมียเขาก็จะมีลูกอ่อนติดให้เราเห็น ช่วงนี้นี่ครับ เกสรตัวเมีย ลูกตัวเมีย ดอกตัวเมียนะครับ จะมีลูกฟักแฟง เขาปลูกได้จักเดือนแล้วเนี่ย
ประมาณเดือนครับ
เดือนกว่าแม่นบ่
ครับ ประมาณนั้น
ฟักแฟงอายุประมาณเดือนกว่าๆ นะครับเพื่อน ฟักแฟงเดือนกว่า เขาขึ้นได้เร็วนะครับ เพราะว่าเขาไม่มีวัชพืชมาแย่งนะครับ แล้วก็ใส่ปุ๋ยดูแลง่ายนะครับเพื่อนๆ ช่วงนี้ถือว่าเป็นกำลังติดดอกออกผลเล็กๆ ให้เรานะครับ เดี๋ยวเรามาดูคลิปต่อไป เรามาดูการเก็บผลผลิตนะครับ หรือว่าฟักแฟงที่เขาออกลูกดกๆ แล้วนะครับ จะสวยงามขนาดไหนนะครับ อย่าลืมกดติดตามช่องบ้านสวนเกษตรพอเพียงนะครับ โดยมีบ่าวชาเป็นผู้นำเสนอนะครับ เก็บความรู้ดีๆ นะครับเพื่อนๆ วันนี้พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ